สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูมีตัวอย่างโจทย์การคำนวณหาปริมาณความร้อน โดยใช้สมการ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T ซึ่งเป็นกรณีที่สสารมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิแต่ไม่เปลี่ยนสถานะ ไปดูโจทย์ตัวอย่างกันเลยค่ะ โจทย์ตัวอย่างที่หนึ่ง สเต็ปแรกของการทำคืออ่านโจทย์ก่อนนะคะ ทองมวล สองร้อย กรัม มีอุณหภูมิลดลงจาก ห้าสิบ เป็น ยี่สิบ องศาเซลเซียส ความร้อนที่ทองสูญเสียมีค่ากี่แคลอรี่ โจทย์บอกความร้อนจำเพาะมานะคะ ของทองมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สาม แคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียส สเต็ปที่สอง วิเคราะห์ตัวเลขแต่ละตัวที่โจทย์ให้มา ว่าโจทย์บอกอะไรกับเราบ้างนะคะ ตัวแรกมวล สองร้อย กรัม อันนี้โจทย์บอก M มานะคะ M เท่ากับ สองร้อย กรัม ต่อไปอุณหภูมิลดลงจาก ห้าสิบ เป็น ยี่สิบ อันนี้บอก เดลต้า T นะ ความแตกต่างของอุณหภูมิ ห้าสิบ เป็น ยี่สิบ เดลต้า T จะเท่ากับ ห้าสิบ ลบ ยี่สิบ นะคะ ต่อไป ศูนย์จุดศูนย์สาม แคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียส อันนี้เป็นค่าของ C นะ C เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะคะ จากสมการ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T เราก็เอาตัวเลขที่เราวิเคราะห์ได้นะ สเต็ปต่อไปเลยคือแทนค่าเข้าไปในสมการ นะ Q เท่ากับ สองร้อย M แทนเข้าไปนะคะ สองร้อย C ศูนย์จุดศูนย์สาม delta T ห้าสิบ ลบ ยี่สิบ ขั้นต่อไปนะคะ แล้วก็ทำในวงเล็บก่อน Q เท่ากับ สองร้อย คูณ ศูนย์จุดศูนย์สาม คูณ สามสิบ ห้าสิบ ลบ ยี่สิบ ได้ สามสิบ นะคะ ได้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ แคลอรี่ ข้อนี้ก็จะตอบว่าความร้อนที่ทองสูญเสียมีค่า หนึ่งร้อยแปดสิบ แคลอรี่ค่ะ มาดูตัวอย่างโจทย์ข้อที่สองเลยค่ะ สเต็ปแรกอ่านโจทย์ก่อน ต้องให้ความร้อนแก่เงินมวล หนึ่งร้อย กรัม มีอุณหภูมิ สามสิบ องศาเซลเซียส กี่แคลอรี่ เพื่อให้เงินเริ่มหลอมเหลว จุดหลอมเหลวของเงินมีค่าเท่ากับ เก้าร้อยหกสิบสอง องศาเซลเซียส ความร้อนจำเพาะ ศูนย์จุดศูนย์หก อ่านโจทย์เสร็จ สเต็ปที่สอง วิเคราะห์ตัวเลขที่โจทย์ให้มานะคะ ว่าโจทย์บอกอะไรกับเรามาบ้างนะ มวล หนึ่งร้อย กรัม อันนี้คือบอกค่า M อุณหภูมิ สามสิบ จนเริ่มหลอมเหลวนะ เพราะฉะนั้น เดลต้า T ก็จะมีค่าเท่ากับ เก้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นจุดหลอมเหลวของเงิน ลบด้วย สามสิบ นะคะ ตัวเลขต่อไปเป็นค่าของ C C ของเงินนะ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หก แคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียส สเต็ปที่สาม จากสมการ Q เท่ากับ C delta T เราก็เอาตัวเลขที่เราวิเคราะห์ได้แทนค่าลงไปตามตำแหน่งในสมการนะคะ ก็จะได้เป็น Q เท่ากับ หนึ่งร้อย คูณ ศูนย์จุดศูนย์หก คูณด้วยวงเล็บ เก้าร้อยหกสิบสอง ลบ สามสิบ แล้วก็ทำในวงเล็บก่อนนะคะ บรรทัดต่อไปก็จะเป็น Q เท่ากับ หนึ่งร้อย คูณ ศูนย์จุดศูนย์หก คูณ เก้าร้ ร้อยสามสิบสองนะซึ่งได้มาจาก เก้าร้อยหกสิบสอง ลบ สามสิบ นะ ต่อไปก็คูณกันนะคะ หนึ่งร้อย คูณ ศูนย์จุดศูนย์หก คูณ เก้าร้อยสามสิบสอง ก็จะได้เป็น เจ็ดร้อยแปดสิบสอง แคลอรี่ ข้อนี้ก็จะตอบว่าต้องให้ความร้อนแก่เงิน เจ็ดร้อยแปดสิบสอง แคลอรี่ค่ะ ต่อไปดูโจทย์ตัวอย่างโจทย์ที่สาม สเต็ปแรกอ่านโจทย์ค่ะ ถ้าต้องการให้แท่งเหล็กมวล หนึ่ง กิโลกรัม มีอุณหภูมิสูงขึ้นจาก สามสิบ องศาเซลเซียส เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส ต้องให้ความร้อนแก่แท่งเหล็กกี่แคลอรี่ บอกความร้อนจำเพาะของเหล็กมานะคะ ว่ามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง แคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียส สเต็ปที่สอง วิเคราะห์ตัวเลขที่โจทย์ให้มา มวล หนึ่ง กิโลกรัม ทีนี้เรามาดูนะคะ หน่วย หนึ่ง กิโลกรัมเนี่ยนะมันเป็นหน่วยที่ใหญ่นะกว่าหน่วยของความร้อนจำเพาะ ซึ่งบอกมาเป็นกรัม เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนก่อนนะคะ เปลี่ยนก่อนคำนวณเลยลูก มันจะได้แบบสามารถที่จะตัดทอนหน่วยกันได้นะคะ มวล หนึ่ง กิโลกรัมคิดเป็นกรัม เพราะฉะนั้น M ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง คูณ หนึ่งพัน เท่ากับ หนึ่งพัน กรัม ตัวเลขตัวถัดไปนะคะ จาก สามสิบ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้เป็นค่า เดลต้า T นะคะ เดลต้า T เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ สามสิบ อย่าลืมนะคะ ตัวเลขเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะลดลงหรือเพิ่มขึ้น ก็ให้เอาตัวเลขจำนวนที่มากกว่าตั้ง แล้วก็ลบด้วยจำนวนตัวเลขที่น้อยกว่าเสมอนะ เป็นค่าของ เดลต้า T นะคะ ต่อไปตัวเลขตัวนี้ก็จะเป็นค่าของ C C เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง แคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียส สเต็ปที่สาม เขียนสมการเลยค่ะ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T แล้วเราก็แทนค่าของตัวแปรลงในสมการให้ตรงกับตำแหน่งนะคะ Q เท่ากับ หนึ่งพัน จากตรงนี้ คูณ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง จากตรงนี้ delta T หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ สามสิบ แทนค่าลงในตำแหน่งนี้นะคะ ต่อไปเหมือนเดิมนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ สามสิบ ก่อนนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ Q เท่ากับ หนึ่งพัน คูณ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบ จากนั้นก็คูณกันเลยค่ะ สาม ตัว ก็จะได้เป็น หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย แคลอรี่ ข้อนี้ก็ตอบว่าต้องให้ความร้อนแก่แท่งเหล็ก หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย แคลอรี่ค่ะ ต่อไปมาดูโจทย์ตัวอย่างข้อที่สี่กันค่ะ สเต็ปแรกอ่านโจทย์ก่อน ความร้อนมวล สองร้อย กรัม อุณหภูมิ เก้าสิบ องศาเซลเซียส วางไว้จนอุณหภูมิลดลง สามสิบ องศาเซลเซียส น้ำร้อนที่ทำให้น้ำสูญเสียไปสามารถนำไปทำให้เอทานอลมวล สามร้อย กรัม มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นได้กี่องศาเซลเซียส ความร้อนจำเพาะของน้ำและเอทานอลก็ได้บอกมาแล้ว ทีนี้เรามาดูโจทย์ โจทย์จะมีความพิเศษกว่า สาม โจทย์ตัวอย่างที่ผ่านมานะคะ อันนี้จะต้องเป็นการหา สองครั้งด้วยกันถึงจะตอบได้ ครั้งแรกก็คือต้องหาความร้อนของน้ำที่สูญเสียไปก่อน แล้วก็เอาความร้อนเนี้ยไปทำให้เอทานอลมันมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็หาว่าอุณหภูมิของเอทานอลเนี่ยมันเพิ่มขึ้นได้กี่องศา เพราะฉะนั้นนะคะเราก็มาวิเคราะห์การคำนวณครั้งที่หนึ่งก่อน คือคำนวณหาความร้อนของน้ำที่สูญเสียไปนะคะ เราก็จะดูเฉพาะของน้ำเนี่ยมวล สองร้อย กรัมนะคะ นี่คือ M ของน้ำนะคะ สองร้อย กรัม อุณหภูมิ เก้าสิบ องศาวางไว้จนมันลดลง สามสิบ องศา ไม่ใช่ลดลงเป็น สามสิบ นะคะ หมายความว่ามันลดจาก เก้าสิบ ลงมา สามสิบ องศา ก็คือเป็น หกสิบ องศา เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปลบนะคะ เพราะว่านี้เขาบอกค่าความแตกต่างมาแล้วนะคะ ว่ามันลดลง สามสิบ องศานะ อันนี้ก็จะเป็นเดลต้า T เลยนะคะ เดลต้า T ของน้ำจะเท่ากับ สามสิบ ต่อไปค่า C ของน้ำนะคะ จะเท่ากับ หนึ่ง step ต่อไปจากสมการ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T เราจะหาความร้อนที่น้ำสูญเสียไปก่อน เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาของน้ำทั้งสามอันที่เราวิเคราะห์ไว้ในเบื้องต้นเนี้ยแทนเข้าไปในสมการนี้ก็จะเป็น Q ของน้ำเท่ากับ สองร้อย กรัมคูณ หนึ่ง แคลอรี่ ต่อกรัมองศาเซลเซียสเป็นค่า C นะคะ คูณด้วย สามสิบ delta T เป็น สามสิบ สองร้อย คูณ หนึ่ง คูณ สามสิบ ก็จะได้เท่ากับ หกพัน แคลอรี่ เพราะฉะนั้นความร้อนที่น้ำสูญเสียไปจะมีค่าเท่ากับ หกพัน แคลอรี่ จากนั้นเราก็เอาความร้อนนี้นะคะไปส่งให้กับเอทานอล หาอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นของเอทานอลนะคะ เราก็มาดูว่าค่าตัวเลขของเอทานอลบอกอะไรมาบ้างนะคะ ตัวแรกเลยคือ สามร้อย กรัม อันนี้คือมวลคือ M ของเอทานอลนะคะ เท่ากับ สามร้อย กรัม ตัวที่สอง ศูนย์จุดห้าเก้า เป็นค่าของ C ของเอทานอล ต่อไปเราก็แทนค่าลงไปในสมการนะ Q เท่ากับ หกพัน หกพัน คือได้มาจากตรงนี้นะคะ ได้มาจากน้ำนะ M M นี่คือ M ของเอทานอล สามร้อย C ก็เป็น C ของเอทานอลนะคะ แล้วก็ delta T ซึ่งโจทย์ต้องการให้หานะคะ ว่ามันเพิ่มขึ้นกี่องศา จากนั้นเราก็เอา สามร้อย คูณกับ ศูนย์จุดห้า ก่อน ก็จะเป็น หกพัน เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คูณด้วย delta T ต่อไปแล้วก็ย้ายนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จากคูณ ย้ายข้างมาด้านนี้ก็จะกลายเป็นหารนะ ก็จะเป็น หกพัน หารด้วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะเท่ากับ delta T นะคะ delta T ก็จะมีค่าเท่ากับ สามสิบสามจุดเก้า องศาเซลเซียสนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบว่าเอทานอลมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นได้ สามสิบสามจุดเก้า องศาเซลเซียส สวัสดีค่ะ